ดูแล้วเดี๋ยวเยอะ
สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ด่วนมาแล้วเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขเด่นของยายไพนะคะพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ บอกแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบน ไม่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์ เพิ่นบอกว่า 1 2 4 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง สายด่วนยายไพมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้เป็นแนวทางปักหลัก 10 ล่าง 806 ว่าซั่น มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดสตางค์บอกว่าจังซี่ล่ะ เก้างามเด้อมื้อนี้ว่าซั่น เก้าอีหยังพี่น้อง ถ้าจับใส่พี่ตูนกะ 9009 คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขวงในขนมไทยว่าซั่น 6116 ตัวเดียวแขนๆ ว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า ศิษย์เก่าวอนอว่าซั่น ล่าง 8 มา 08 18 28 48 และ 98 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวัยรุ่นสวนบักพร้าวว่าซั่น สายด่วนพี่น้องคะ สายด่วนเพิ่นบอกว่า 068 68 08 068 กับ 168 สามตัวแขนๆ ก็คือ 068 แล้วก็ 6181 80 เนาะจ้า เอ้ย 6 68 61 68 แขนๆ มักกระจวดว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นหอยมา แอดคุณไก่วุฒินันท์ สอนศรีเนาะค่ะ เน้น 02 กับ 59 ว่าซั่นพี่น้องจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นแคปหน้าจอเด้อแล้วค่ะพี่น้องขาเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดดีนะคะ เพิ่นบอกว่า 7 74 สามตัว 674 เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้นาโนว่าซั่นพี่น้องคะ เด่นบนรูด 5 1 5 6 1 6 5 5 6 6 5 5 5 ข้างล่างรูด 1 1 3 3 1 11 ระวังเลขเบิ้ลเด้อพี่น้อง เป็นหยังคือว่าเลขเบิ้ลฮู้บ่ ออมสินเพิ่นออก 00 เนาะพี่น้องเนาะ ระวังเลขเบิ้ลด้วย วันนี้ออกวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปแล้วจ้า สายด่วนวงในนะคะ สายด่วนวงในของแอดมังกรเมลัย 27 กับ 57 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ส.สนามบินน้ำว่าซั่น ถ้า 8 8 เด่น 8 กับ 1 18 58 68 และ 08 เนาะจ้า ต่อไป 68 งวดนี้บ่เต็มเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางดับขาดล่าง 5 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด็กตากเนาะค่ะพี่น้องขา แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แถวแรก 7 0 7 37 47 91 01 31 41 นะคะ แถว 2 4 5 4 6 9 5 0 5 3 5 3 6 0 6 และ 96 เนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นเนาะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ 78 73 74 75 54 14 18 13 15 58 53 04 05 03 08 และ 55 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะสรุปบนล่าง 6735 6836 9845 4685 เนาะค่ะ 9075 97 และ 60 พี่น้องระวังเลขตัวเก่าเด้อเขาเจ้าว่าเนาะ60 90 อาจมาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะแอดโอโกดังบอกว่าเด่นบน 6 กับ 9 เด่นล่าง 1 ว่าสั่นพี่น้อง 14 เอายายไพ่บอกแนวทางของยายไพ่เลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ3โต4 1เอ้ย1 4 1ได้พี่น้องเอาไปตัด 1 4 4 1 1 1 ก็ได้เนาะ2ตัวอยู่ที่ 2 3 6 6กับ3 5ย้ำ3ตัว 141 แล้วก็2366 และ 35 อันนี้คือแนวทางของยายไพ่เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้สะแอดหน้าเพิ่นบอกว่าวิ่ง 7 บนวิ่งล่าง 0อุ้ยถ้า0มาเราจะเป็น 40 หรือเปล่า ต่อไปเลยจ้าพี่ตูนนะคะเลขวิ่งพี่ตูนสาย 2 บอกว่าวิ่ง 0 คือกันเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสายด่วนสัญจรบึงกาฬ977 97 กับ 77ว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟังฟังเข้าฟังเนาะเด่น 8 8 0 8 1 8 4 1 8 3เข็นเนียนๆก็คือ 83 เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าโกดังบอกมาแล้วเนาะอันนี้สรุปลางงวดเก่าเข่า87เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้96 98 94และ86เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันเลขดับยายไพ่อย่าเสือหลายเด้อพี่น้องดับ6เพราะว่า เป็นเลขสัญจรเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขสัญจรบ่แน่นอนในเลขดับเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่มีดับเด้ออันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะเนาะ37 47 537 547 38 48 538และ548นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แมนบนขนมไทย317 17 917แล้วก็17นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะ8กับ7งวดที่แล้ว0กับ9มา0 9เลยงวดนี้8กับ7เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเสือคาบดาบมื้อนี้เด่น3เนาะพี่น้องเนาะ33 38 39ว่าซั่นพี่น้องจ้าเน้นๆก็คือ38กับ39เด้อว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานเด่นบนล่าง7นะคะเน้น72ว่าซั่นต่อไปเลยจ้า หลวงปู่ว่าซั่นบอกว่า756ว่าซั่นแขนๆเด้อว่าซั่น759ตัวรองเนาะค่ะ7556และ59เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดเอกชัยเนาะงวดที่แล้วเด่น6กับ7มา70นี่มาได้บนล่างงวดนี้9กับ0เนาะจ้า ระวังตะ90เนาะ เก้ามาแฮง ถ้าเก้ามาก็สิเป็น 90 ทันทีเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่ง งวดที่แล้ว 90 ว่าซั่น งวดนี้ 01 คือเก่าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ แนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เด่น 4 94 กับ 34 ว่าซั่น 995 กับ 134 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เป็นแนวทางสายด่วนพายตาเทพเนาะค่ะ 36 แขนๆ ตัวเดียว มักกะจวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัย เพิ่นบอกว่า 327 แขนๆ เนาะ ตัวกัน 3 21 31 และ 71 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดเต้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 797 997 ว่าซั่น 97 79 77 99 เนาะจ้า ข้างล่างเน้น 04 กับ 09 เนาะ ต่อไปเลยค่ะ จับใส่แนวทางของแอดรัชนกก็สิเป็น 04 เนาะ ถ้า 0 มาแฮงเนาะ 0414 นะคะ อันนี้แอดเต้เนาะ สามารถครบ 3 ตัวบนว่าซั่น 9779 นี่ล่ะว่าซั่น เอาไปจับวินลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เอาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า